สวัสดีวัยรุ่น BT กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็น share list นะครับของ Spike Brothers เนาะที่ได้ของใหม่มาคือ Juggernaut Maximum Maximum นะครับทำให้ Spike Brothers น่ะสามารถลุก van ได้นะครับ ทีนี้ก็ list นี้นะครับจะเป็น list ที่เน้นไปท่าเดียวนะคือท่าที่จะทำให้แวนการ์ดเรานะครับตีออกเสร็จได้ให้ได้นะครับ ก็เราจะมาดู list ดีกว่าว่าเป็นประมาณไหนบ้างประมาณนี้นะครับ โอเค ทีนี้มาดูการ์ดแต่ละใบเนาะ ก็ใบแรกครับ Juggernaut Maximum Maximum 4ใบ อันนี้เดี๋ยวผมจะไปลงรายละเอียดไกลทีนึงนะ มาดูก่อนว่าใน deck ใส่อะไรบ้างนะครับ ต่อมาก็ Rising Nova ครับ 4 ใบ Dally Emperor Reverse 3 ใบนะครับ อันนี้จะเป็นเกรด3ทั้งหมด 11 ใบนะครับ ต่อมา เกรด2ครับ Beast Spay 4 ใบ JR Fullback 4 ใบ แล้วก็ Lona 2 ใบนะครับ เกรด2เป็น 10 ใบ ต่อมาเกรด1ครับ Machine Gun Goliath 4นะครับAmbush Dexter 4 แล้วก็ Wonder Boy 4 นะครับ เป็น 12 ใบเนาะ ท้ายสุดก็จะเป็นตัวเริ่มนะครับ แล้วก็ trigger เนี่ยในเว็บผมใส่เป็นคี6ดอ6นะครับ แล้วก็ฮิว4ประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราจะมาดูว่าใส่แต่ละใบแต่ละใบอะเทคทำอะไรได้บ้างเนาะ ประมาณนั้น มาดูที่เกรด3กันก่อนครับ ตัวใหม่อย่าง Juggernaut Maximum Maximum เนาะคนนี้ เขาบอกว่า เทคแรกครับ auto ในช่อง van นะครับ เมื่อเริ่ม main phase ใครก็ได้นะ ถ้า van อีกฝ่ายเป็นเกรด3ครับ คนนี้จะได้รับ skill ว่า unit ที่ call ลงมาครับ บวก 5,000 บวก power 5,000 บวก shield 5,000 มันจะทำให้เราตอน call ลงไปตีอ่ะจะแรงขึ้น แล้วก็ตอนการ์ดจะการ์ดง่ายขึ้นนะครับ เหมือนทาง deck เราอ่ะ shield บวกขึ้น 5,000 ซึ่งมันก็เก่งนะ มันเก่งมากเลยนะครับ ต่อมาครับ skill อีกอันนึง auto ในช่อง van ครับ turn ละครั้งนะ ถ้าใน turn นี้มีการ call unit rear guard นะครับ4ใบหรือมากกว่า เมื่อจบการต่อสู้ที่มันโจมตีครับ soul blast 3ลุก1คอลัมน์ก็คือแนวแถวแนวตั้งเนาะลุกขึ้นมาได้เลยนะครับ แต่ถ้าลุก van อ่ะได้-1ไม่ว่าลุกอะไรก็ช่างครับ จบ turn นำ rear guard ทั้งหมดเข้า soul ก็ข้อเสียของมันคือ1ครับ มือคุณต้องมีเปลงไป4ใบให้ได้นะครับ ไม่งั้นเทคเนี้ยจะไม่ติดนะครับ แล้วก็ เปลงไป4ใบเสร็จปุ๊บเอากลับใต้กองไปด้วยนะครับทำให้ตัว deck เราอ่ะต้องใส่ตัวที่มันแบบสามารถ กลับกองได้เองเพื่อแบบคืนคอร์สอะไรก็ว่าไปนะครับ ซึ่ง skill หลักๆก็จะเป็น skill ล่างนี่แหละที่เอามาใช้นะครับ แต่ skill บนก็เป็น skill ที่ดีนะ เวลาที่แบบเราหลุดตัวที่อยาก ride จริงๆ ก็จะเล่นเป็นคนนี้แทนได้ พอถูไถได้อยู่นะครับ แต่ก็ไม่ลื่นขนาดนั้น ต่อมาก็ Rising Nova ครับ4ใบ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เราเอามายืนฐานหลักนะครับ แต่บางครั้งอาจจะแวะมา ride เป็น Juggernaut Maximum Maximum ก่อน ถ้ามือเรา brick หรือแบบมือเราไม่สามารถเล่นท่านั้นได้ เราจะ ride คนนี้ไปยืนเพราะว่าคนนี้อย่างน้อยครับ เราจะปาการ์ดง่ายขึ้น 5,000 ประมาณนั้นทำให้สไปที่มันแบบใส่เกียร์3ค่อนข้างเยอะเนาะสามารถการ์ดได้ง่ายขึ้น คนนี้ครับ Rising Nova บอกว่าเมื่อมัน ride ลง van ครับ ได้ทั้ง Force 1แล้วก็ Force 2นะครับ แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ auto ในช่อง van ครับ soul blast 3โทษที active นะ soul blast 3ครับ ชี้เกรด3บนสนาม 2 ตัวครับก๊อป skill ของตัวนั้น แต่ไม่สามารถไปก๊อป Rising Nova แล้ว Rising Nova ก๊อปต่อไม่ได้ มันเขียนประมาณนั้นเนาะก็ใส่มา4ใบ เราจะหวังยืน van คนนี้เท่านั้นนะครับ ก็เลยใส่มา3ใบ ท้ายสุดครับ Dally Emperor Reverse ใส่มา 3 ใบ เขาบอกว่า text แรกครับ auto ในช่อง van ครับ เมื่อมี unit เราอ่ะกลับใต้กองใน battle phase นะครับ ล็อก rear guard ที่ stand อยู่นะครับ ห้ามล็อก rear ที่ rest ไปแล้วนะ1ใบครับ มันบวกหมื่น แล้วก็ถ้า vanguard ฝ่ายเป็นเกรด3ครับ ทิ้งมือ1บวก1 drive skill นี้แหละที่เราจะมาบวก drive ให้กับทางด้านของ Rising Nova เนาะ แล้วก็ skill ที่ 2 ครับ auto ในช่อง van ครับ เมื่อโจมตีถ้าบนสนามครับ ไม่มี unit เกรด2หรือต่ำกว่าเลย counter blast 1 soul blast 1ครับ call unit อะไรก็ได้นะครับ จากกอง1ใบลงช่อง rear guard ที่ว่างอยู่ประมาณนั้น ก็เราจะใช้ Rising Nova ก๊อป2คนนี้นะครับ เพื่อเพิ่ม drive ในการโจมตีเนาะประมาณนี้ อันนี้ก็คือ เกรด3ของเรานะครับ ถ้าไม่พอใจต้องบอกว่า deck นี้อย่างที่บอกเนาะเราจะมุ่งไปท่านี้เลย เดี๋ยวบอกท่าอีกทีตอนท้ายคลิป เราสามารถลด Juggernaut Maximum Maximum แล้วก็ลด reverse ลงได้อย่างละ1ใบไปใส่เกรด3ใบอื่นนะครับ เพราะว่า deck นี้ปัญหาก็คือตอนเล่นนะครับ ถ้าเริ่มก่อนเนี่ยจะเล่นค่อนข้างลำบาก ต่อมาครับเกรด2เราจะใส่เป็นบีสเปนะครับ4ใบ เขาบอกว่า auto ครับในช่อง rear ครับ เมื่อโจมตี van ต้องตี van เท่านั้นนะครับ เอา normal unit อะไรก็ได้ครับ1ใบกลับใต้กอง เมื่อจบการต่อสู้ครับ เมื่อต่อสู้เนาะอีกฝ่ายอ่ะต้อง sep เท่าที่ sep ได้ ก็คือแบบมี skill intercept อะไร sep จากหลังอะไรก็คือต้องดึงขึ้นมาหมดนะครับ แล้วก็เมื่อจบการต่อสู้ครับเอามันเข้า soul และจั่วการ์ด ต่อให้มันไม่ได้ถูกเข้า soul ด้วย skill นี้ถ้ากดไปแล้วนะครับ จะได้จั่วการ์ดอยู่ดี ใส่มา4ใบ เพราะว่าอย่างที่บอกเนาะ Juggernaut Maximum Maximum เขาจะเคลียร์ unit ทั้งหมดกลับไปใต้กอง การที่เอามันเข้า soul ไปก่อนอย่างน้อยก็ได้จั่วคืนมาใบหนึ่งนะครับ ต่อมาครับ JR Fullback นะครับ4ใบ คนนี้เป็นคนที่เก่งมากเลยนะ เขาบอกว่า auto ครับ ถ้าลงสนามช่องหลัง van นะครับเขาจะตีจากแถวหลังได้ ไม่พอนะ ถ้าลงด้วยค่า call หรือความสามารถการ์ดครับเขาจะบวกหมื่น แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับ เมื่อเริ่ม main phase ครับ เอามันเข้า soul call ตัวเอง1ใบจากกองการ์ด ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดลง rear guard ระวังนะครับ เทคไม่เกิน ถ้าเกิดยัดเข้าไปแล้วไม่เจอก็คือเสียฟรีนะ ไม่ได้อะไร แต่ส่วนใหญ่ deck เนี้ยจะต่อให้เสียฟรีก็จะยอมยัดอยู่แล้วเนาะ เพราะ soul ค่อนข้างขาด คนนี้ก็เอามาเล่นช่วงต้นเกมนะครับ จะเป็นตัวที่ช่วยเพิ่ม soul ตอนต้นเกม แล้วก็ขอ 5,000 จากแถวหลังได้ประมาณนั้น แล้วก็โรน่าครับ2ใบ โรน่าเนี่ยบอกว่า เมื่อลงสนามช่อง van หรือ rear ก็ได้ครับ counter blast 1 call เกรด3จาก deck 1ใบลง rear guard แล้วก็อีกเทคหนึ่งครับคอนถ้ายืนในคอลัมน์เดียวกับเกรด3ครับตัวเนี้ย boost ได้ประมาณนี้ ก็เป็นตัวที่ counter blast 1ของบวก1เนาะค่อนข้างเก่งนะ แต่ว่ามันจริงอยู่ที่มันดีแต่ว่าตัว deck เราอะสล็อตค่อนข้างเต็มแล้วไปใส่เกรด3กับเกรด1ซะมากนะครับอยากลดสามารถลดคนนี้ไปเติมคนนี้ได้นะครับหรือว่าอยากลดจาก full back ลงเป็น 3 ก็ได้แต่ไม่แนะนำให้ใส่ต่ำกว่า 3 นะ เพราะคนนี้เราอยากให้ขึ้นมือช่วงแรกๆมากๆ เพราะว่ามันได้ soul ฟรีใบหนึ่งประมาณนั้นเกรด2ใส่แค่ 10 ใบนะครับ ต่อมาท้ายสุดครับ เป็นที่ของเกรด1กันบ้างเนาะ ตัวสำคัญที่จะต้องเล่นครับ Machine Gun Glorious นะครับ4ใบ เขาบอกว่าเทคแรกครับ ถ้าเขาถูก retire จากช่องการ์ดหรือง่ายๆเอาไปการ์ดแล้วอ่ะ blast 1ครับ call ลง rear guard ได้เลย อันนี้ก็ใช้บ้างบางกรณี ก็เป็น skill ที่ดีนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอะไรมากก็เหมือน counter blast 1โดดลงมาเฉยๆเลยจากการ์ดเสร็จเนาะ แล้วก็อีเทคครับ auto ในช่อง rear ครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่เนี้ย boost ให้ rear guard นะครับนำคนเอา unit ในคอลัมน์เดียวกับเขาอะทั้งหมดก็คือเขากับคนที่เขา boost เนาะกับใต้กองครับจั่วใบหนึ่ง ซึ่งจริงๆมันอาจจะเหมือนของลบนะ แบบว่าเสีย 2 กลับมาได้ 1 แต่อย่าลืมครับ Juggernaut Maximum เราอะเขาดูดกลับใต้กองไปแล้วการแบบ อย่างน้อยจั่วมาคืนใบหนึ่งก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับประมาณนั้น แล้วก็เป็นคนที่ทำให้ unit กลับใต้กองได้แสดงว่า skill ของดัลลี่เพื่อ reverse ก็จะติดเพราะคนนี้นี่แหละ ต้องใส่4เท่านั้นนะครับ เพราะว่าเราไม่มี unit ที่ทำให้เตะกลับใต้กอง double phase ได้แล้วมีแค่คนนี้ ถ้าคนนี้ไม่ขึ้นอ่ะ deck นี้จะเล่นยากมากนะครับ ก็เลยใส่มา4ใบ ต่อมาครับก็ Ambush Dexter นะครับ คนนี้ก็ต้องใส่4เหมือนกัน เป็นคนที่ resource บวกได้เยอะมากนะครับเขาบอกว่าเทคแรกเมื่อลง van ทิ้ง1จั่ว1อันนี้ก็เปลี่ยนมือได้บางกรณี แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยแนะนำให้ ride van นะ แต่ถ้าขึ้น 2 คนนี้ก็ต้อง ride คนนี้ก่อนเสมอนะครับ เพราะคนนี้หายากมาก เวลาผมเล่นไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะ แล้วก็อีก text ครับ auto เมื่อลงสนามครับ เมื่อลงช่อง rear เนาะ counter blast 1ครับนำ rear guard เกรด2หรือสูงกว่า 2 หรือ 3 ก็ได้นะครับ เข้า soul จากนั้น call unit ที่มีเกรดเดียวกับตัวที่เอาเข้าไปเนี่ยด้วย skill เนี้ย2ตัวครับ ไม่เกิน 2 ลงช่อง rear เอา 2 ยัด soul call 2 2 ตัว เอา 3 ยัด soul call 3 3 ตัวประมาณนั้น call 3 2 ตัวโทษที ก็จะของบวกนะครับ ก็คือ1 counter blast ได้ soul ใบหนึ่งแล้วก็ของบวก1นะครับ โอเค ท้ายสุดครับ Wonder Boy slot นี้ความจริงเปลี่ยนได้นะครับ แต่ผมอยากได้ soul ช่วงต้นเกมมากๆ คนนี้บอกว่า auto เมื่อลงสนามครับนำ normal unit ที่ไม่ใช่เกรด1นะครับกลับใต้กอง มันจะบวก power 5,000 นะครับ แล้วก็อีกเทคก็คือเมื่อเริ่ม main phase ครับ เอามันเข้า soul call ตัวเองจาก deck ไม่เกิน1ใบลง rear guard ประมาณนั้น ที่ใส่ความจริงสล็อต4ใบนี้เปลี่ยนได้เลยนะครับ อยากใส่เปิด5หา3ก็ได้ อยากไปใส่อะไรก็ได้แล้วแต่เลย แต่ว่าผมรู้สึกว่า deck เนี้ยด้วยความที่เราไม่ได้ใส่เปิด5หา3มา ถ้าเกิดเราหลุดทางด้านของ Rising Nova ที่เราอยากจะ ride มากๆครับ เราจะต้องเล่นเป็น Juggernaut Maximum ซึ่งมันก็เก่งอยู่นะทำให้มัน combo กับการที่แบบ loop call ลงมาแล้วมันจะกลายเป็นแบบบวกเพิ่ม 5,000 เนาะไม่พอบางครั้งครับ ถ้า Machine Gun Glorious ไม่ขึ้นใช่ไหม Rising Nova เราอ่ะจะต้องก๊อป Juggernaut Maximum 2ครั้งทำให้ถ้าเรามี soul 6อ่ะ van เราจะตีได้ 3 รอบนั่นเองนะครับ อันนั้นก็จะเป็นคนนี้ที่ช่วยเพิ่ม soul ให้กับใจอาร์ฟูแบ็กที่ช่วยเพิ่ม soul ให้ประมาณนั้น ส่วน Ratio Trigger นะครับ ก็อย่างที่บอกไปเนาะคุณสามารถลดได้นะ มันจะเป็นตัวเริ่มก็ต้องใส่แล้วเนาะคี6นะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น คีสามารถเพิ่มคี เพิ่มดอได้ใบหนึ่งโดยเอาคีออก หรือลดดอแล้วเพิ่มคีก็ได้นะครับ ก็คือจะมีสล็อตหนึ่งที่แบบคุณจะใส่เป็นคีหรือเป็นดอก็ได้ประมาณนั้น ใส่เป็นดอ7ก็ได้หรือใส่เป็นดอแค่5ก็ได้ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใส่ดอแค่4นะครับ เพราะว่า deck เนี้ย มือมันต้องจั่วหาตัวเล่นเนาะถ้าเกิดตัวเล่นไม่ขึ้นอ่ะมันจะเล่นยากมากนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใส่ดอ8เพราะว่า deck เนี้ยมันจะมีท่าฟาร์มมือที่ฟาร์มมือค่อนข้างหนักนะครับ มันไม่หนักมากหรอกแต่มันก็ระดับหนึ่งทำให้การจั่วเจอ 5,000 เยอะๆมันทำอะไรไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับโอเค นี่เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีเล่นกันนะครับ ว่าท่าตี7 drive ของเราเนะ่ะมาเล่นกันยังไง โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูท่าตี7 drive นะครับท่าที่จะทำต่อไปนี้ไม่ใช่ท่าที่แรงที่สุดนะครับ แต่ว่าจะเป็นท่าที่บอกว่ามันตี7 drive ได้ยังไง แล้วคุณก็เอาไป adapt เอานะครับ เขาสามารถตีได้สูงสุด7 drive แล้วก็7 wave เลยนะ7 wave แต่ว่าต้องลองไป adapt ดูนะครับ ว่าถ้าท่าหลาย wave อะมันต้องใช้ counter blast กับ soul เพิ่มขึ้นเนาะทีนี้มาดูท่า7 drive ธรรมดากันบ้างนะครับ สิ่งที่ต้องมีครับ1 counter blast ก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ soul นะครับ3ใบ บนมือครับ Machine Gun Glorious ใบหนึ่ง Ambush Jaxter ใบหนึ่งเกรด3อะไรก็ได้ใบหนึ่งแทนด้วย heal trigger นะครับ แล้วก็อะไรก็ได้เลยใบหนึ่งแทนด้วย draw 5,000ละกัน วิธีการเล่นครับ ตอน ride Rising Nova เนาะปกติครับเราจะไม่ force van นะ แต่อันนี้เป็นกรณีสมมุติแล้วกันว่าเราจะ force ลงไปที่ van ก่อนนะครับ ก็ force ลงไปที่ van เลย ก็ skill Rising Nova ใช่ไหมครับ ได้ทั้ง force 1 force 2ก็ลงไปที่ van เลยนะ โอเค แล้วก็ Battle Phase ครับ โทษทียังไม่ใช่ Battle Phase ต่อมาจากนั้นก็ทำตามนี้ครับ call เกรด3อะไรก็ได้ใบหนึ่งนะครับ call Ambush Dexter หนึ่งใบ Counter Blast หนึ่งครับ เอาเกรด3มาแหละเข้า soul แล้วก็โดดเกรด3จาก soul ลงมา2ใบนะครับ ก็โดดทางด้านของ Juggernaut Maximum Maximum แล้วก็ ดัลลี่เมอร์ Reverse ออกมา2ใบ turn นี้เราจะ call unit ครบ 4 ตัวไปแล้วนะ turn นี้นะครับ แล้วก็ call Machine Gun Glorious ในกรณีนี้ที่บอกว่าอย่างนี้นะครับ ความจริงอ่ะคุณสามารถไม่ต้องทำตามเมื่อกี้ก็ได้ แต่ขอให้คุณมี2ใบนี้บนสนาม มี3ใบเนี้ยบนสนามก็พอนะครับ และคุณต้อง call 4ใบ แสดงว่าถ้าเมื่อกี้สมมติว่ามีบนนี้บนมืออยู่แล้วก็เปลงไปก็ได้นะครับ ให้ครบ4ก็พอ แต่ว่าใน soul ก็ต้องมีรอไว้ด้วยนะ4ใบประมาณนั้น โอเค แสดงว่า Counter Blast ไม่มีก็คือคุณต้องมีพวกนี้อยู่บนมืออยู่แล้ว และ soul มี4ใบอยู่แล้วถึงจะกดท่านี้ได้นะครับ ต่อมา skill ของ Rising Nova ครับ Soul Blast 1ครับ คุณก็ก๊อป2คนนี้ไปเลย แล้วก็เริ่ม Battle Phase ได้ครับ Battle Phase ก็ข้างนี้ตีเบาไปก่อนเลยครับ16,000ขอแค่5,000นั่นแหละ แต่เมื่อตีเสร็จครับ skill เขาจะบอกว่าของคนนี้เนาะนำ unit ในคอลัมน์เดียวกับมันครับกลับใต้กอง จั่วใบหนึ่งตอนนี้บนมือก็จะมี2ใบนะครับ ก็draw trigger ที่มีตั้งแต่ตอนแรกเนาะแล้วก็อะไรไม่รู้ใบหนึ่งนะครับโอเค จากนั้นครับ skill ของ d a l i e m เลือ Reverse ที่ Rising Nova ก๊อปมาครับ เห็น unit กลับใต้กองครับล็อกหนึ่งทิ้งหนึ่งก็ทิ้งไอ้ที่จั่วมาแหละเมื่อกี้ก็ทิ้งไปเลยนะครับ บวก10,000บวก1 drive แล้วก็อ้าวเมื่อกี้เห็น2ตัวนี่ใช่ครับ ล็อกอีกตัวหนึ่งแล้วก็ทิ้งอีกตัวหนึ่งก็กลายเป็น บวก20,000บวก2 drive กลายเป็นตอนนี้ตี4 drive แล้วก็วิ่งไปเลยครับ จะกลายเป็น43,000 4 drive ก็ชน PG อะไรว่าไปแล้วก็ drive สมมติ drive board แล้วกัน โทษทีก่อนที่จะทำการ drive trigger นะครับ เราจะใช้ skill ที่เราก๊อปของ Rising Nova ไม่ใช่ของJuggernaut Maximum มานะครับ Soul Blast 3ครับ ก็สามใบที่เรามีตอนแรกเนาะก็แล้วก็ลุก van มันจะลุกตั้งแต่ตอนตีเลยนะครับ แล้วก็ drive ไปเลยหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ตีอีกรอบครับ อีกสาม drive นั่นหนึ่งสองสามประมาณนี้ หมดแล้ว จบ turn ครับ ก็ unlock เนาะแล้วก็ skill ครับ จะเอา unit ทั้งหมดกลับใต้กองปึ๊บกลับใต้กองไปประมาณนี้ ก็จะเห็นว่าตอนแรกครับมือสี่ใบ เราก็จะได้มือมาเป็น7ใบ มือบวก3แค่นั้นนะครับ แต่แลกกับ van ตี43,000สองรอบนะครับ รอบหนึ่ง4 drive รอบหนึ่ง3 drive ก็ส่วนใหญ่จะแล้วด้วยการที่force two ลงที่ van อะส่วนใหญ่น่าจะโดนน่าจะชน PG นะครับ การ์ดสุดค่อนข้างลำบากนะ guard 4 drive อะผมว่าอีกฝ่ายน่าจะกลัวนะครับ แล้วท่าเนี้ยที่เราจะเล่นคือ คุณจะเห็นไว้ว่าเราไม่ลงอะไรเลย เรามีแค่ van อะถ้าอีกฝ่ายจะ guard van แบบ call สอง drive อย่างเงี้ยอีกฝ่ายก็จะแบบลำบากใจในการการ์ดนิดนึงประมาณนี้ อันนี้คือท่าสี่ drive แบบ basic นะครับ โอเค จบท่า basic ไปแล้วนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาดูท่าฟาร์มกันบ้างนะครับ ท่าฟาร์มก็คือ van จะตี4ได้เหมือนเดิมเลย แต่ว่าสิ่งที่คุณจะได้เพิ่มเข้ามาก็คือคุณจะได้มือเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะครับ ride Rising Nova แต่เราจะเปลี่ยนครับ เราจะไม่ force ลงที่ van นะครับ เราจะ force ลงข้างแทน ก็คือ van เราก็จะปล่อยไปเลย ก็จะตีแรงกันแหละ ก็อีกฝ่ายอยากปล่อยก็ไปวัด critical เอากับเราก็ได้ เพราะ van เราลุกได้นะครับ การ ride critical ให้ van เนี่ยก็เก่งมากนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมเลยครับ บนมือมีเหมือนเดิมเลยนะ แต่สิ่งที่เพิ่มมาคือ soul ครับ ขอ4ใบแทนนะ ขอ soul เพิ่มมาใบหนึ่ง แล้วก็ dam ครับ จาก1 dam เพิ่มมาเป็น3 dam ride เสร็จ force ลงข้างใช่ไหมครับ กดท่าเดิมเลยครับ call เกรด3อะไรก็ได้ call Ambush Dexter เวลา call ลงช่องที่มี force นะครับ blast 1เอาเข้า soul call เกรด3 2ใบเนาะ ก็ call Emperor Reverse แล้วก็ Maximum Maximum ลงมานะครับ แล้วก็ call เหมือนเดิมครับ Machine Gun Glorious ลงไป call ครบ4ตัวแล้วครับ แล้วก็ Soul Blast 1ครับ ก๊อป2คนนี้เล่นเหมือนเดิมเลยนะเมื่อกี้ โอเค แล้วก็เลนนี้ตีก่อนจะตีแรงขึ้น10,000นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับกลับใต้กล้อง กลับไปแล้วจั่วขึ้นมาใบหนึ่งก็จั่วหนึ่งครับ โอเค จั่วเสร็จก็เหมือนเดิมเลยครับ เห็นตัวกลับใต้กองเนาะ ก็ล็อก2ทิ้ง2ครับ บวก20,000บวกได้นะครับ ทิ้งไปเลย ก็จะเห็นได้ว่า Vanguard เราจะตีน้อยลงจากเมื่อกี้นะครับ ลดลงไปอีก10,000ก็ไม่เป็นไรเนาะ van ตีเลยครับ skill ของ Emperor Deadly Emperor Reverse ครับที่ก๊อปมาเนาะ blast 1ครับ soul 1โดดอะไรก็ได้จากกองการ์ดครับ สิ่งเราจะโดดก็คือเราจะโดดทางด้านของ Beast Spray นะครับลงมา แล้วก็ skill ที่ก๊อป Maximum Maximum ครับ Soul Blast 3ครับลุก van โอเค แล้วก็ตีไปเลยครับ4 drive เนาะก็เหมือนเดิม เดี๋ยวขอ drive board แล้วกัน1 2 3 แล้วก็4นะครับ drive board ปุ๊บจบ ต่อมาก็ Beast Spray ตีครับ skill เมื่อตีครับนำ normal unit 1ใบจาก drop กลับใต้กอง ซึ่งจะมีอยู่แล้ว เพราะเรา soul blast 3ออกไปแล้วใช่ไหม จบการต่อสู้ครับ เอามันเข้า soul จั่วหนึ่ง จั่วหนึ่งใบปุ๊บเสร็จ ต่อมาตีอีกรอบครับ ด้วยความที่ skill ของ Dudley Miller Reverse ครับเขาไม่ใช่ once per turn แสดงว่ากดอีกรอบได้นะครับ blast หนึ่งครับ soul หนึ่งก็ soul Beast Spray ออกไปเมื่อกี้แหละ แล้วก็โดด Beast Spray อีกตัวหนึ่งจากกองการ์ดลงมา แล้วก็เช็คอีก3 drive ไม่มีอะไรสมมติว่า drive board แต่ถ้าได้เจออะไรนะครับ เอาให้ข้างนี้ก่อน เพราะว่าเขาตีแค่20,000เนาะเขาอาจจะไปชน trig ได้นะครับ ก็พยายามพลังให้ข้างเลนข้างก่อน van ก็ปล่อยๆไปเลยนะครับ มีแค่คีย์ให้ van ก็พอแล้ว ได้มีอีก3ใบนะครับ แล้วก็ Beast Spray เหมือนเดิมครับ ตีครับ เอา1ใบกลับใต้กองครับ ยัด soul จั่วขึ้นมาใบหนึ่งประมาณนี้ ถ้าเหมือนเดิมครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาก็คือ แล้วก็ unlock เนาะกลับใต้กอง สิ่งที่จะเพิ่มขึ้นมาคือคุณต้องใช้ counter blast เพิ่ม2ใบ แล้วก็ใช้ dam เพิ่ม ใช้ soul เพิ่มใบหนึ่ง แต่ว่าตอนกลับคืนมาจะได้1อยู่แล้ว บนมือครับ จากที่เมื่อกี้เริ่มต้นด้วยมือ4ใช่ไหมครับ มือคุณจะมี9ใบ อันนี้คือท่าฟาร์มที่พยายามกดให้ได้ในเกมนี้ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากเงื่อนไขเมื่อกี้คือต้องมี Beast Spray ในกองครับ อย่างน้อย2ใบ เพื่อให้เล่นท่านี้ได้ มันจะเป็นท่าฟาร์มที่แบบว่ามันไม่ได้แรงมากหรอก แต่มันจะฟาร์มมือคุณจาก4ไปเป็น5 ซึ่งส่วนใหญ่มันหายากนะ ที่มือเราจะมีแค่4ใบในตอนกดท่านี้ ส่วนใหญ่มือเราจะมีเกินอยู่แล้ว เพราะทีนี้เราจะปล่อย dam มากๆ เพื่อแบบเก็บมือไว้เล่นประมาณนั้น อันนี้ก็คือท่าที่ฟาร์มมือมา ถ้ากดท่านี้ติดนะครับ ส่วนใหญ่นะ ไม่แพ้แล้ว ถ้ากดท่านี้ติดอ่ะมันจะแบบมันจะรุนแรงมาก แล้วก็ถ้าอีกฝ่ายไม่รู้อ่ะเขาจะไม่รู้เลยว่าเขาต้องเจอท่าอะไรของ Spike Brothers นะครับ ประมาณนี้ โอเค อันนี้คือท่าฟาร์มแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ทีนี้จะเป็นท่าที่แรงที่สุดของ deck นี้ผมคิดออกได้นะครับ แต่ว่าจ่ายคอร์สค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าก็ค่อนข้างชัวร์นะครับ ก็เราจะมี dam ทั้งหมด 4 dam ครับ ใน soul 4 ใบ การ์ดบนมือครับ ขออะไรเพิ่มขึ้นมาก็ได้อีกใบหนึ่งนะครับ จากเมื่อกี้เนาะ ก็จะเพิ่มเป็นดอมาอีกใบหนึ่งที่เหลือเหมือนเดิมนะ แล้วก็ส่วนใหญ่ครับท่านี้เราจะไม่ได้กดตอน ride แรก ยากมากนะที่จะกด ride แรก ส่วนใหญ่จะเป็น ride สองมากกว่านะครับ แต่ถ้าเกิดมันต้องกด ride แรกก็ช่วยไม่ได้นะครับ โอเค ก็จะ force ลงข้างเหมือนเดิมนะครับ จะเห็นได้ว่าทั้ง 3 ท่าที่ผมจะพาดูและท่านี้นะ ทั้ง 2 ท่าแล้วและท่านี้เราจะ force ลงข้างหมดเลย ยกเว้นในท่าแรกอะที่จะ force ลง van อันนั้นก็คือ มือเน่ามากอะแบบมือไม่มีอะไรแล้วก็เลยจะเอา van ตีพุ่งไปอย่างเดียวนะครับเนี้ยเวลา ride รอบที่2นะครับ เราจะมาดู dam อีกฝ่ายครับว่าเป็นอะไร ทีนี้ force two ลง van ไปก่อนเลย เราจะให้ van อะมีตี2คีกดไว้ก่อนนะครับ ต่อมาครับ ถ้าอีกฝ่ายครับเป็น4 dam เราจะ force ลงข้างนี้ทันทีนะครับ4หรือต่ำกว่านะ แต่ถ้าอีกฝ่ายเป็น5 dam ครับ เราจะ force ลงเลนนี้ ประมาณนี้นะ โอเค เสร็จนะครับ ต่อมารำเหมือนเดิมเลยนะครับ ขอเกรด3ไม่หนึ่งขอ Ambush Sector เนาะ blast หนึ่งครับ เอาเข้า soul โดดเกรด3ลงมา 2 ตัว โดดมาเลยครับ Maximum Maximum แล้วก็ Reverse เนาะอีก1ใบ โอเค ต่อมาครับ เหมือนเดิมนะ ไม่ใช่การ Glorious นะครับ แต่เพิ่มมาคือ call อะไรก็ได้ครับ มาลงช่องหลัง van แค่นี้ มือเหลือใบหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ Battle Phase ครับ ก่อน Battle Phase เนาะ soul blast ของ Rising Nova ก่อนครับ soul หนึ่งก็สองคนนี้เหมือนเดิมเป๊ะนะครับ เลนนี้ตีไปก่อนเหมือนเดิมครับ ตีเสร็จครับกับใต้กองเหมือนเดิม จั่วหนึ่งเหมือนเดิม จั่วอะไรก็ได้ขึ้นมานะครับ โอเค จากนั้นครับ skill ที่เห็น unit กับใต้กองใช่ไหมครับ ล็อก ทิ้งมือ และก็ล็อกเราจะล็อกหลัง van ครับ แล้วก็ทิ้งมือ จะเห็นได้ว่า wave จะบวกมาจากท่าเมื่อกี้อ่ะหนึ่ง wave จากตรงนี้แหละ wave หนึ่งประมาณนั้น โอเค แล้วก็ คนนี้ตีเลยก็ได้นะครับ เพราะเขาตีมาค่อนข้างเบาเนาะก็ตีไปก่อนเลยก็ได้ปึ๊บ อ่ะ ตีเสร็จ ก็ Rising Nova ตีครับ skill ของ Emperor Reverse ที่ก๊อปมาเนาะ blast หนึ่งครับ soul หนึ่งโดดอะไรก็ได้ ยังโดด Beast Spray เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ skill ที่ก๊อป Maximum Maximum ครับ soul blast 3ครับ ลุก van นะครับ แล้วก็ตีเหมือนเดิม4 ได้สมมติว่าได้บอร์ดไม่มีอะไร โอเค ต่อมาครับ คนนี้ตีเหมือนเดิมเลยนะปึ๊บ ตีเสร็จครับ เก็บ normal หนึ่งใบ ยัด soul ครับ จั่วใบหนึ่งจั่วหนึ่งนะ สมมติว่าจั่วอะไรขึ้นมาก็ได้เนาะประมาณนั้น โอเค ทีนี้ต่อมาครับ เราก็ใช้ Rising Nova ตีเหมือนเดิม แล้วก็ skill Dudley Emperor Reverse ที่ก๊อปมาเนาะ blast หนึ่ง soul หนึ่งครับ โดดอะไรก็ได้ ทีเนี้ยสิ่งที่เราจะโดดคือเราจะโดดนี่ครับ Ambush Dexter ลงมาช่องนี้ ลงมาปุ๊บเขาบอกว่าเมื่อลงสนามใช่ไหมครับ blast หนึ่งครับนี่ blast สุดท้ายเราจะไปใช้เพิ่มตรงนี้นะ blast อีกใบหนึ่งครับปุ๊บ นำ unit เกรด2หรือสูงกว่าเข้า soul เอาเกรด3เข้า soul ครับโดดเกรด3อีก2ตัวนะครับเราก็จะโดดอะไรก็ได้ครับลงมาตีนี่ แล้วก็ ตีไปเหมือนเดิม แล้วก็เช็ค3ได้ก่อนเนาะเช็ค3ได้สมมติว่าบอร์ดหมดไม่มีอะไรแล้วก็ตีตีประมาณนี้อันนี้คือท่าปิดนะครับเขาจะตีเลนนี้ประมาณ3รอบอันนี้2อันนี้2 3 4 5 6 7ก็จะตี7 wave แล้วก็7 drive นะครับ ก็จริงอยู่ซด counter blast เยอะแต่ก็อย่างที่บอกเหลือ2 blast เหลือ blast 1 deck นี้มันก็เล่นได้เหลือแค่ blast เดียวอย่างน้อยก็ van ลุกตีได้2รอบประมาณนั้นอันนี้คือ basic ของ deck นี้แล้วแต่เลยว่าจะไป adapt ท่ายังไงนะครับเอ้ย soul ไม่พอ soul ขาด1 dam ขาด1มือขาด1จะเล่นยังไงมันทำได้ค่อนหลากหลายแต่ส่วนใหญ่มันก็จะเกาะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับ โอเคก็ส่งกันไปแล้วนะครับสำหรับ share list แล้วก็ท่าเนาะซึ่งปกติผมไม่ค่อยได้โชว์ท่าแต่รู้สึกว่าผมไม่เห็นคนเล่นอ่ะคือผมแบบไม่เห็นคนเล่นเลยก็เลยแบบเอ้ย คนส่วนใหญ่จะด่าดัลลี่เมื่อ reverse ซึ่งผมก็ด่าตอนมันออกมาแต่ว่าพอมาเล่นกับคู่เนี้ยแล้วมันแบบ มัน combo มากซึ่งผมคิดว่าคนส่วนใหญ่อะเวลาจัด Spike Brothers เนาะเขาข้ามดัลลี่มาเลยไปเลยแบบเอ้ยใบนี้ไม่สนหรอกซึ่งความจริงมันสามารถทำท่านี้ได้นะครับก็อยากให้ไปลองเล่นนะเพราะว่าเวลาผมเล่นน่ะ คนไม่รู้วูบก็คือวูบไปเลยแบบโดนท่าเมื่อกี้ก็จะวูบไปเลยแต่คนรู้เขาก็จะกักเราลำบากนิดหนึ่งทีเนี้ยข้อดีของ deck เนี้ยก็อย่างที่บอกเนาะมันแรงแล้วมันก็แปลกใหม่ซึ่งไม่มีคนรู้ว่ามันทำท่านี้ได้ แต่ว่าข้อเสียของมันก็มีคือเวลาถ้าเราเริ่มก่อนอะ deck เนี้ยเริ่มก่อนอะเล่นลำบากมากคือแบบ ride แรกไม่มีอะไรเลยครับ van ตีอย่างเดียวเฉยๆเผลอๆ van ตีอย่างเดียวเฉยๆเลยประมาณนั้นซึ่งมันแบบ มันโง่มากมันจะต้องเริ่มทีหลังเท่านั้นถึงจะพอมีอะไรสู้ได้เนาะเพราะว่าใน deck เราอ่ะส่วนใหญ่จะขอ van อีกฝ่ายเป็นเกรด3หมดเลยไม่ว่าจะเป็น Juggernaut Maximum Maximum หรือดัลลี่มาเลอร์ reverse ส่วนเลซิโนวาก็คือจะ ride ตีลงมาเฉยๆแค่นั้นนะครับโอเคส่วนความหลากหลายต้องแนะนำว่าให้ไปเล่นคู่กับทางด้านของ เดดฮีบูสไปกับ ไซโคนอะไอตัวจับ rear ลุกอะจะเล่นได้หลากหลายกว่าคือมันแบบเอ้ย มันจะเล่นง่ายขึ้นกว่าอันนี้จะเล่นยากกว่าเพราะว่า deck เนี้ยจัดมาเพื่อเล่นท่านี้แสดงว่าถ้าหลุดท่าเนี้ยเล่นลำบากมากแต่อันนั้นแต่ถ้าอีก list หนึ่งก็คือจะแบบ ขาดตัวนี้ก็เล่นอีกแบบหนึ่งขาดตัวนี้ก็เล่นอีกแบบมาเล่นได้หลากหลายกว่าประมาณนั้นนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เล่นแล้วเป็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย